อยากให้คุณชวลิตเล่าถึงภาพรวมของสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพก่อนละกันนะครับเอากรุงเทพก่อนว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยโหเมื่อวานหนักมากนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็มีปรอยๆลงมาในช่วงบ่ายๆเมื่อวานกับวันนี้กรุงเทพนี่ถือว่าหนักหนาแค่ไหนฮะ
ก็เมื่อวานนี้จะหนักมากนะครับเพราะว่ามีร่องของฝนนะร่องของฝนนี่พาดผ่านตั้งแต่ราชบุรีนครปฐมกรุงเทพไปถึงชลบุรีนะครับแล้วมันยังมีหย่อมนะหย่อมของฝนเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสมุทรสาครนะสมุทรสาครก็เลยทำให้ฝนนี่ตกในกรุงเทพหนักเลยนะครับถ้าหากว่ามาดูภาพอย่างเมื่อวานนี้นะฮะถ้าเอารูปสีม่วงๆขึ้นได้นะก็จะเป็น
ครับ อ่าครับ
รูปแค่หัวกะโหลกกรุงเทพมหานครนะผมเตรียมส่งมาให้เจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี้นะครับก็ลองดูนะจะเห็นว่าปริมาณฝนนะครับก็จะตกเรียกว่ามากนะตกในเกณฑ์ประมาณ100มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
เรียกว่าเกือบในพื้นที่ทั่วไปเลยนะครับแล้วส่วนที่เกินจาก150มิลลิเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างภาพนี้นะครับสีม่วงเนี่ยสีม่วงนี่ 150 155มิลลิเม้ตรอยู่ในแถวแจ้งวัฒนะเมืองทองนะ
ครับ ครับ โอ โหที่น้ำท่วมหนักเลย
ส่วนสีแดง 120มิลลิเมตรนะครับก็พื้นที่โดยรอบอีกนะฮะแล้วที่เหลือนี่ก็เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลก็คือเกณฑ์ประมาณ60นะฮะก็จะเห็นว่า60มิลลิเมตรนี่ระบายน้ำได้ทันนะไม่ค่อยเดือดร้อนแต่ใครที่อยู่ในหย่อมสีแดงนะแล้วก็หย่อมสีม่วงโดยเฉพาะหย่อมสีม่วงนี่ก็ตกหนักเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพเมื่อวานนะเนื่องจากมีร่องฝนพอมีร่องฝนปั๊บนะความชื้นนะฮะความชื้นไม่ว่าจะมาจากฝั่งอันดามันนะที่เข้ามาได้บ้างนะครับความชื้นจากทะเลอ่าวไทยแล้วเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีลมตะวันออกหอบความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาด้วยนะครับก็ลงร่องนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็จะตกหนักมากคราวนี้วันนี้เอง
อืม ช่วง ครับ อืม ครับ
ร่องหายไปนะพอร่องหายไปปุ๊บตัวฝนก็จะกระจาย
ครับ
นะตัวแทนที่จะมารวมกันในร่องนี้เหมือนกับร่องสวนมีน้ำอยู่เต็มมีความชื้นอยู่เต็มนะก็วันนี้เองก็กระจายตัวอยู่ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะไม่มีฝนตกเป็นหย่อมหนักๆเหมือนในภาพนี้เลยนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะความแตกต่างของเมื่อวานกับวันนี้นะครับ
ครับครับแล้วมีคนกรุงถามมาเยอะครับคุณชวลิตว่าที่เราเจอกันเมื่อวานนี้เนี่ยนี่ถือว่าหนักที่สุดในปีนี้หรือยังฮะเดี๋ยวมันจะมีหนักกว่านี้ช่วงเดือนตุลาคมที่เหลืออีกไหมฮะ
ก็ที่ผ่านมาแล้วจริงๆหนักกว่านี้ เมื่อวานนี้155นะครับเราเคยตก178มิลลิเมตรมาแล้วนะครับ
ครับ
178มิลลิเมตรก็คือบางบัวบางเขนนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าหนักกันมารอบหนึ่งนะครับแต่อันนั้นก็เป็นส่วนที่ระบายน้ำลงคลองบางเขนบ้างคลองลาดพร้าวบ้างนะครับแล้วก็พื้นที่ยังเป็นหย่อมเล็กๆนะแต่ที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับ
พื้นที่ที่เรียกว่า120มิลลิเมตรสีแดงนะก็ประมาณ 20% ของกทมนะและที่เหลือเองก็ประมาณ60มิลลิเมตรจะเห็นว่ามันตกกระจายอยู่ทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นใครจะช่วยใครสูบน้ำไปทางไหนนี่มันช่วยกันไม่ได้ละคนเมืองนนท์เองก็หนักนะครับเรียกว่าแจ้งวัฒนะนี่ทั้งคนนนท์คนกรุงเทพนะ
ครับ ก็หนัก เออ
รับน้ำไว้ทั้งหมดจะแบ่งเบาไปทางไหนก็ไม่ได้เลยนะคลองเปรมประชาเองเป็นส่วนที่กรุงเทพใช้เป็นตัวหลักนะครับในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่ถูกฝนหนักๆเมื่อวานนี้นะก็เต็มหมดเลยครับ
ครับ
น้ำเต็มนะไม่สามารถช่วยระบายอะไรได้เลยครับ
ถ้าอย่าง ครับถ้าอย่างนั้นผมพูดถึงตรงภาคกลางแล้วก็ในส่วนของกทมให้จบไปก่อนเลยละกันตอนนี้หลายคนเริ่มกังวลครับคุณชวลิตว่าเอ๊ะสถานการณ์น้ำที่เขาประกาศออกมาว่าต้องเฝ้าระวังที่แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักที่ปรับเพิ่มการระบายน้ำหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับภาคกลางแล้วก็กทมปริมณฑลมากน้อยขนาดไหนในช่วงหลังจากนี้ครับ
กับในส่วนของมองพิภาพตัวเองก่อนนะฝนที่จะตกบนหลังคาบ้านพวกเราเหมือนเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ไม่ได้เกี่ยวพันกับน้ำเหนือเลยนะครับอย่างที่เห็นในรูปอันนี้เป็นเขื่อนเจ้าพระยานะยังเรียกว่ามวลน้ำส่วนใหญ่ยังมาตามปกตินะเรียกว่า
ครับ
2,500 ถึง 2,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่เป็นปกติของหน้าฝนหนักๆแบบนี้นะฮะเราเองเราก็
ครับ
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะแล้วน้ำทะเลหนุนก็ยังไม่สูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้น ของเราตอนนี้นะก็จะประสบกับปัญหาเรื่องการระบายน้ำในพื้นที่หลังคาบ้านเราไม่ทันนะครับคราวนี้อีกส่วนหนึ่งนะน้ำจากป่าสักนะครับที่ต้องเพิ่มนะฮะน้ำจากป่าสักนี้เนื่องจากทางเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีศรีเทพเนี่ยครับพายุโนรูก็ไปทำให้ฝนตกหนักเลยทีเดียวนะประมาณ150มิลลิเมตรนะครับทั้งบริเวณเรียกว่าเหนือเขื่อนป่าสักทั้งหมดนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เขื่อนป่าสักเองก็ต้องทยอยระบายน้ำออกมานะครับก็ที่ผ่านมาก็ระบายประมาณ600ก็ต้องเพิ่มเป็น700แล้วก็800นะครับอันนี้เป็นความจำเป็นนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้ำทะเลยังหนุนไม่สูงนะครับอันไหนที่เร่งระบายได้เรามีบานประตูควบคุมได้ก็ต้องรีบเปิดนะฮะเพื่อจะให้ลงทะเลแล้ววันที่8
อืม ครับ
9 10 11น้ำทะเลจะหนุนสูงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น 8 9 10 11นี่ปล่อยยังไงก็ไหลไม่ค่อยลงนะเพราะว่าอย่างน้อยน้ำทะเลก็ดันกลับขึ้นมาวันละ2เวลานะก็ทำให้การปล่อยน้ำนี่จะลงทะเลได้ช้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเร่งระบายน้ำไปจนกระทั่งถึง
อา ต้องรีบปล่อยก่อน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วแปลว่าในช่วงวันที่8
แต่ว่า
9 10 11ในช่วงหลังจากนี้เนี่ยพอน้ำทะเลหนุนเพิ่มน้ำเหนือก็ไหลมามันจะยิ่งหนักหรือเปล่าฮะหลายคนกังวลว่าในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับในช่วง 7 ถึง 11 นี่จะหนักสุดนะครับ 7 ถึง 11 จะหนักสุดเพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
โอ้
7 ถึง 11 นี่น้ำทะเลหนุนสูงแน่นะหนุนเขาก็หนุนวันละ2ครั้งนะเขาไม่สนใจใครอ่ะใครจะฝนตกฝนไม่ตกเขาก็หนุนวันละ 2ครั้งอยู่แล้วคราวนี้น้ำเหนือที่เร่งลงมาตอนนี้มันยังระบายไม่หมดนะครับเร่งลงมาตอนนี้ก็วันที่
<chuckles> ครับ อืม
4 5 6 7 8เนี่ยนะฮะยังระบายไม่หมดเลยครับพอไม่หมดปุ๊บนี่ถึง
โอ้โฮ
7 8 9 10 11 มันก็จะชะลอชะงักเพราะนั้นก็จะอัดใครที่อยู่สองข้างแม่น้ำเจ้าพระยาสองข้างแม่น้ำน้อยนะครับแล้วก็คลองบางบานคลองโผงเพงเนี่ยครับก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าน้ำอัดหนักเลยนะครับแล้วก็
คอมโบ โอ้
ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาปทุมนนท์กรุงเทพเนี่ยครับก็จะมีน้ำท่วมแบบขึ้นลงวันละ2เวลาเหมือนกับที่เราเจอเมื่อวันที่ 11 12 สิงหาคมมาแล้วครั้งหนึ่งหนักๆเลยนะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ว่า
ครับ
ถ้าฝนตกใส่หลังคาเราอีกเนี่ยครับไอ้ตรงนี้นะ
โอ้โฮ ไปกันใหญ่
ที่ว่าวันนี้กรมอุตุก็แจ้งมาแล้วนะฮะว่า
ครับ
ช่วงนั้นฝนจะตกหนักนะเนื่องจากว่า
โอ้
ทั้งร่องนะฮะแล้วก็ทั้งมรสุมกำลังแรงนะครับก็จะ
อืม
เรียกว่าของเรามันอยู่ชายทะเลด้วยนอกจากมรสุมกำลังแรงนี่ก็พัดความชื้นจากทะเลขึ้นมาได้รวดเร็วนะครับแล้วก็จะตกมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งฝนตกบนหลังคาก็มากนะฮะทั้งน้ำเหนือนะที่พูดถึงว่ามาจากพิจิตรเลยนะครับมาจากเรียกว่าถ้าจะพูดให้
ครับ
สุดมันเลยก็คือแพร่น้ำจากแพร่วันนี้ยังมาไม่ถึงเลยครับก็จะมาถึงช่วงนั้นแหละครับ
อืม
7 8 9 10นะฮะเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
น้ำจากเมืองแพร่นะก็จะมาทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานี่สูงขึ้นนะครับแล้วน้ำทะเลก็มาหนุนอัด2เวลานะฮะน้ำจากป่าสักตอนนี้ถึงต้องเร่งระบายนะครับเร่งระบายออกไปก่อนนะฮะเพราะป่าสักนี่มาจากเพชรบูรณ์นี่เริ่มมาถึงเขื่อนป่าสักแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ครับก็เป็นส่วนของพิจิตรนะพิจิตรนี่รับน้ำจากแพร่มาเยอะเลยแต่แพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะอันนี้เป็นภาพก่อนโนรูอีกนะครับพอโนรูก็มารับเพิ่มอีกและตอนนี้นะฮะฝนตกแพร่เนี่ย
ครับนั่น เออ ครับ อืม
หลังจากโนรูไปแล้วนะฮะก็ยังตกมากตกมากเหมือนเชียงใหม่นะครับแต่ว่าแพร่นี่ระบายลงมาที่สุโขทัยได้ก็มาตุงกันอยู่ที่พิจิตรอย่างนี้แหละครับจะมาถึงกรุงเทพก็ประมาณวันที่10ก็มาประจวบเหมาะกับน้ำทะเลเพราะฉะนั้นการระบายตอนนี้นะอย่าเพิ่งไปตกใจไม่ว่าจะเร่งระบายจากป่าสักจาก600เป็น800นะครับเร่งระบายจากแม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยานะจาก
ครับ โอ้
2,600 นะก็เดี๋ยวคงต้องขึ้นเป็น 2,800 นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆประกาศออกมาแล้วก็ค่อยปล่อยออกมาเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจคนก็ต้องยอมรับว่าสภาวะนี่มันหน้าฝนนะแล้วน้ำฝนตกใต้เขื่อนในปริมาณมากจริงๆนะครับแต่มาดูพื้นที่อย่างเมื่อกี้นะที่คุณอ๊อฟให้ดูนะครับของเราพื้นที่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปี54อย่าเพิ่งตกใจนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าจะดูความอ้วนนะฮะอันนี้จากพื้นที่พิจิตรนะครับลงมาที่
ครับ อืม <chuckles>
แถวนครสวรรค์นะผมก็เอารูปอ้วนๆให้ดูนะรูปเส้นโค้งนะเส้นโค้งนะครับ
ครับ
อีกรูปหนึ่งฮะอีกรูปหนึ่งนะเป็นกราฟเส้นโค้งนะก็จะเห็นว่าน้ำที่นครสวรรค์เนี่ยครับ
รูปหนึ่งนะ นี่
ไอ้ตัวสีน้ำเงินข้างบนนี้นะฮะก็คือความสูงและความอ้วนของน้ำที่ผ่านนครสวรรค์ปี54นะครับแต่เส้นสีแดงๆเนี่ยค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปไม่มีทางที่จะสูงเท่าปี54นะครับอย่างมากก็ไปแตะเส้นเหลืองก็คือประมาณ2ใน3ของปี54นะเพราะความสูงก็ไม่ได้นะความอ้วนก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
อันนี้เห็นชัดเจนนะว่าปริมาณที่จะต้องระบายผ่านกรุงเทพลงไปอ่าวไทยนี่ไม่มีปัญหา
อ่ะ ครับ
ไม่มีปัญหา
โอเคตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนอาจจะสบายใจขึ้นแล้วว่าไม่น่าจะเท่าปี54แน่ๆคือถ้าเท่าปี54นี่ก็คือวิกฤตและวิกฤตหนักแล้วนะฮะแต่ว่าณวันที่10ตุลาคมนี้แปลว่าจะเป็นวันพีคที่สุดเลยหรือเปล่าฮะถ้าสมมุตินะฮะตามพยากรณ์อากาศก็คือฝนก็ตกหนักสุดน้ำเหนือก็มาน้ำทะเลก็หนุนแปลว่า10ตุลานี่จะพีคสุดแล้วพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบบ้างครับเราพอจะบอกเป็นจังหวัดได้ไหมฮะ
ครับในส่วนจังหวัดนี้ก็อันดับที่หนักสุดนะฮะก็คืออยุธยาครับเพราะว่าอยุธยานี่เขาเองเขาถูกน้ำท่วมในพื้นที่ที่
ครับ โอ้
สองข้างแม่น้ำน้อยนะครับสองข้างคลองบางหลวงนะสองข้างบางบานนี่แหละครับแล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่นอกคันกั้นน้ำสองข้างแม่น้ำเจ้าพระยานี่ท่วมมาแล้ว1เดือน
ครับ
ท่วมมาแล้ว 1เดือนแล้วอย่างที่ผมเรียนว่าอีกประมาณนี่แหละครับวันที่6
อืม
7 8เนี่ยน้ำจากแพร่นะฮะก็จะมาถึงที่นครสวรรค์มาถึงที่ชัยนาทก็จำเป็นจะต้องปล่อยน้ำจาก 2,600 เป็น 2,800 เพราะฉะนั้นน้ำที่ท่วมอยู่ทุกวันนี้นะก็จะท่วมสูงขึ้นอีกประมาณ30เซนติเมตร
ครับ โอ้โห
ท่านท่วมมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับ ท่วม
ท่วมต่ออีก
ต่อ นะและอีก30เซนติเมตรนะครับแล้วการระบายนะคนอื่นเขาระบายไปก่อนนะฮะหมายถึงว่าพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นลพบุรีสิงห์บุรีระบายไปก่อนอยุธยานี่พฤศจิกายนถึงจะหมด
ครับ อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ทั้งท่วมมากขึ้นแล้วก็ท่วมยาวขึ้นนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วณวันนี้เนี่ยเราก็ต้องกังวลที่อยุธยาแล้วกรุงเทพล่ะครับ10ตุลาคมกรุงเทพจะเป็นยังไงฮะ
ก็ส่วนกรุงเทพก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าฝนมาตกมากบนหลังคานะฮะสิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องเร่งระบายน้ำนะอาวุธที่เราใช้ก็คือคลองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรักษาคลองนะฮะใครเห็นสวะวิ่งผ่านนะถึงแม้น้ำจะไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ต้องช่วยกันโกยออกมานะไม่ว่าจะเป็นในคลองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บริเวณข้างๆถนนนะใครเห็นช่วยกันได้นะครับก็
ครับ
ทางกทม.ก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วที่จะเอาขยะออกจากถนนให้หมดนะฮะไม่งั้นก็ลงไปช่วยกันอุดในท่อนะแล้วก็จะทำให้น้ำนี่ไหลไปลงแม่น้ำสายหลักไหลไปลงอุโมงค์ไม่ทันนะนั่นเป็นประเด็นสำคัญต้องช่วยกันนะครับ อันที่สองนะฮะการที่น้ำทะเลอัดเอ่อวันละ2ครั้งขึ้นขึ้นลงลงนะฮะน้ำก็เยอะอยู่แล้วแล้วขึ้นลงด้วยนี่นะครับไอ้คันกั้นน้ำนะต้องคอยดูนะครับว่าบริเวณไหนที่เป็นฟันหลอบริเวณไหนที่เริ่มถูกกัดเซาะเป็นรูรั่วอะไรเงี้ยนะอันนี้ส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวกทมรวมทั้ง
ครับ อืม
ทุกคนเลยที่อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาข้างแม่น้ำป่าสักนะครับอันนี้ต้องคอยช่วยกันดูแหละครับว่า คันกั้นน้ำนี่ยังอยู่แข็งแรงดีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าน้ำจะแช่อยู่อย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะเป็นอยุธยาก็ไปถึงพฤศจิกายนก็คือต่อไปอีกเดือนหนึ่งว่ามาแล้วเดือนกว่าแล้วก็ต่อไปอีกเดือนหนึ่งนะครับอันนั้นก็จะหนักหนาเลยครับ
ครับ ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วโอเคเราคุยเรื่องของภาคกลางอยุธยากทมไปแล้วแต่ณวันนี้เรากลับมาที่ณวันนี้นะครับณวันนี้เนี่ยที่หนักหนามากๆนะครับก็คืออย่างเช่นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับเชียงใหม่ก็หนักนะครับอีสานเนี่ยมีอุบลหรือว่าหลายๆจังหวัดก็ยังหนักนะครับเอาที่เชียงใหม่ก่อนเชียงใหม่ตอนนี้น่ากังวลขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนว่าระดับน้ำก็สูงกว่าระดับวิกฤตแล้วหลังจากนี้มันจะค่อยๆลดลงไหมฮะหรือว่าจะยังไง
ตอนนี้ค่อยๆลดลงแล้วครับค่อยๆลดลงถึงแม้จะ
ครับ
เรียกว่ามีขึ้นมีลงทรงตัวนะทรงตัวเพราะว่าน้ำจากทุ่งต่างๆแถวแม่แตงแถวเชียงดาวนี่ก็ทยอยเดินทางมานะครับแต่ว่าบนจุดสูงๆอย่างเช่นเชียงดาวนี่ปริมาณน้ำมันลดลงแล้วนะเพราะว่าฝนเองก็หยุดตกนะจะเห็นว่าเวลามีอากาศหนาวๆเย็นๆนะไม่ถึงหนาวนะมีอากาศเย็นๆมาก็จะไล่ฝนฝนก็จะตกน้อยลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่น้ำที่ค้างอยู่ในทุ่งตรงนู้นตรงนี้แถวเชียงดาวแถวแม่แตงนะก็จะต้องไหลผ่านอำเภอเมืองนะครับเพราะฉะนั้น เรียกว่าปริมาณน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็ลดลงเพราะฉะนั้นใครที่ถูกท่วมแล้วก็
อืม
ปริมาณนะขนาดแล้วก็พื้นที่ก็จะลดลงหมดเลยนะครับคราวนี้พอเลยจากเชียงใหม่ไปนะไม่ว่าจะเป็นตามแม่น้ำปิงนะแถวลำพูนอะไรเงี้ยนะครับก็จะค่อนคลี่คลายได้ลำพูนนี่คลี่คลายได้เร็วกว่านะครับเพราะว่าถัดลงไปสันป่าตองจอมทองและฮอดนี่ระบายน้ำได้สบายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกเราที่อยู่ภาคกลางไม่ต้องห่วงนะน้ำก้อนทั้งหมดนี่จะถูกเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลทุกเม็ดทุกหยาดทุกหยดครับไม่ลงมาถึงแน่นอนครับเพราะว่าเขื่อนภูมิพลยังมีที่ว่างอีก
อา
4,000 ล้านนะครับ 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่น้ำนะฮะไม่ว่าจะตกตั้งแต่หลังโนรูวันที่1ไปต้นมา2แล้วก็3อีกนะครับปริมาณทั้งหมดปริมาตรเลยนะฮะทั้งหมดเลยไม่ถึง
อ๋อ
1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับไม่ถึง1ใน 4ของที่ว่างที่อ่างเก็บน้ำที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนเชียงใหม่นี่ไม่ต้องห่วงที่ห่วงก็คือส่วนที่ไปตกแพร่กับสุโขทัยนะส่วนที่ไปตกอุตรดิตถ์กับพิษณุโลกซึ่งตกท้ายอ่างเก็บน้ำพอตกท้ายอ่างเก็บน้ำปุ๊บนี่พิจิตรนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
2-3 วันนี่พิจิตรนี่ตกหนัก รับภาระหนักนะครับแล้วถัดมาก็คือนครสวรรค์ถัดมาก็สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะแล้วก็
ครับ
กรุงเทพ นะบวกกับช่วงที่น้ำทะเลหนุนพอดีพอดีนะแล้วก็ถ้าหากว่าฝนตกมากอย่างที่กรมอุตุได้พูดถึงนะครับอันนั้นนะครับ
ครับ
การเร่งระบายน้ำโดยใช้คลองการเร่งระบายน้ำโดยใช้เครื่องสูบน้ำนะเครื่องสูบน้ำอะไรที่พอจะซ่อมนะซ่อมเพิ่มไปยืมมาจากภาคใต้ได้นี่ต้องยืมแล้วนะฮะตอนนี้ภาคใต้ยังนะภาคใต้นี่ หลังพฤศจิกายนไปแล้วนะกทมคลี่คลาย
ภาคใต้เจอ
อยุธยาคลี่คลายแล้วก็เอาปั๊มเครื่องสูบน้ำไปคืนเขานะครับ
ครับครับอ้าวถ้าอย่างนั้นเราพูดถึงเหนือไปแล้วอีสานตอนนี้หลายพื้นที่ยังหนักเลยนะฮะชัยภูมิศรีสะเกษอุบลวันนี้นายกก็ลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นกับอุบลนะครับหลังจากนี้ที่อีสานเนี่ยพอจะเบาใจขึ้นได้ไหมฮะว่าน้ำมันจะค่อยๆลดลงหรือว่ายังไงฮะ
ส่วนของชัยภูมิกับขอนแก่นเบาใจได้นะครับเพราะว่า
อืม
น้ำยังระบายลงไปที่มหาสารคามยโสธรและก็อุบลราชธานีนะระบายลงได้เรื่อยๆนะครับในส่วนของโคราชนะไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงเท่าไหร่นะครับก็
ครับ อืม
กำลังน้ำพอดีพอดีแต่ว่าก็ระบายตามแม่น้ำมูลได้ช้าหน่อยนะครับไม่ว่าจะน้ำจากมูลบนลำแซะที่เต็มแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะระบายลงไปที่ บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษประเด็นสำคัญก็อุบลราชธานีเองนะครับรับน้ำนะจากทั้งชัยภูมิลงไปจากโคราชลงไปนะครับ อย่างนี้นะสภาวะที่ท่วมอยู่แบบนี้นี่อย่างน้อยก็อีก2สัปดาห์ถึงจะคลี่คลายนะครับเพราะว่ามันไปติดอยู่ตรงแก่งสะพือนะการระบายน้ำจากอุบลราชธานีนะจะลงไปสู่แม่น้ำโขงได้ต้องผ่านแก่งสะพือแก่งสะพือนี่น้ำไหลผ่านได้ช้านะเพราะฉะนั้นคนอุบลก็จะรับภาระหนักมากนะครับทั้งในส่วนที่ลำน้ำชีน้ำชีก็จากชัยภูมิขอนแก่นก็ลงไปอยู่ที่ยโสธรและอุบลนะครับในส่วนที่จากโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะก็ไปกองกันอยู่ที่อุบลเพราะฉะนั้นน้ำจะเอ่อย้อนนะจากอุบลนะครับมาที่ศรีสะเกษแล้วก็มาที่ยโสธรเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อีก2อาทิตย์นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับผมโอเคก็ฟังดูแล้วก็หลายพื้นที่ยังน่าห่วงนะครับยังต้องจมอยู่กับน้ำต่อไปทีนี้อิทธิพลของลานีญาในปีนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงมากแค่ไหนถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะครับแล้วมันจะอีกนานแค่ไหนที่ถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ถ้าพูดถึงภาวะลานิญานะฮะอิทธิพลจริงๆนะอิทธิพลของลานิญาจริงๆจะเท่าๆกับปีที่แล้วครับ คือเป็นลานิญาเรียกว่ากลางๆอ่อนๆนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่า
อืม
อยู่นะก็อยู่ยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนปีที่แล้วทุกอย่าง แต่ปริมาณฝน
ครับ
ในท้องถิ่นเราเองโดยทั่วไปเนี่ยมันสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 10% นะครับเพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบกันว่าน้ำเคยท่วมที่ไหนนะอย่างน้อยที่สุดก็จากน้ำฝนเลยนะยังไม่ได้จากน้ำของบ้านคนอื่นหรือภาคเหนือก็ตามนะฮะก็จะมีการท่วมที่หนักกว่าปีที่แล้วประมาณ
อืม
10% นะครับแต่ในพื้นที่ลุ่มต่ำที่น้ำบ้านคนอื่นนะไม่ว่าจะจากแพร่จากสุโขทัยมากองอยู่ที่พิจิตรนะครับมันจะหนักมากนะครับถ้าบอกว่าถามคนพิจิตรคนพิจิตรก็ต้องบอกว่าเหมือนปี54เลย
อ๋อ อืม
นะฮะแต่ความสูงอ้วนมันไม่ได้แต่ความรู้สึกของคนนะว่าแช่น้ำมาแล้ว1เดือนนะแล้วยังบอกว่าต้องอยู่ต่ออีก2อาทิตย์นี่มันไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยอันนั้นเขาจะนึกถึงปี54เลยนะครับแล้วไปถามคนอยุธยานะไม่ว่าจะแม่น้ำน้อยบางบานนะฮะบางหลวงโดดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ เออ เออ ครับ อืมๆ
ชัยโยอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าโอ้โหนี่มันปี54ชัดๆเลยใช่ครับ
ครับ
ในพื้นที่ที่เป็นแอ่งพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับสภาวะจะเหมือนปี54นะครับแต่พื้นที่มันไม่ได้ขยายนะไม่ใช่ว่าโอ้ไปท่วมถึงนู่นลพบุรี ไม่มีนะน้ำท่วมลพบุรีไม่มีนะอย่างเทียบภาพที่จิสด้าให้มานี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะซ้ายสุดปี54นะครับ
ครับ
ขวาสุดในปี65ของเราที่เผชิญอยู่นะครับ
อืมครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วณวันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยรวมไปถึงการคาดการณ์ล่วงหน้าเนี่ยคุณชวลิตมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมฮะ
ก็ในส่วนที่ช่วยกันดูแลคันกั้นน้ำ เพราะว่าตอนนี้น้ำปริ่มแล้วนะฮะแล้วก็ในบางพื้นที่จะขึ้นประมาณ
ครับ อืม
30-40 เซนนะฮะคันกั้นน้ำที่ไม่แข็งแรง มันก็จะทานไม่ไหว ตรงนี้แหละครับเราต้องช่วยกันเดินตรวจนะฮะเราจะบอกว่าโอ้โหให้เจ้าหน้าที่กรมชลมาให้เทศบาลมาตรวจไม่ไหวฮะใครอยู่ตรงไหนต้องช่วยกันดูแล้วนะครับเริ่มมีการกัดเซาะเริ่มมีการรั่วซึมนะรีบเอากระสอบทรายไปอุดเขาบอกว่าไปรับได้เลยนะกระสอบทรายตอนนี้มีนะมีกระสอบมีทรายไปให้รีบบรรจุแล้วก็ขนมาเก็บไว้เลยเตรียมเอาไว้อุดรูนะฮะเพราะว่ามันเป็นกำแพงเมืองที่จะคอยกันน้ำที่ปริ่มโดยเฉพาะคนที่อยู่ริมตลิ่งถ้าริมตลิ่งไม่ช่วยกันดูแลนะมันทะลุมา
อืม ครับ อืม
ไอ้บางโฉมศรีไม่เป็นไรนะเพราะแข็งแรงแล้วแต่ยกตัวอย่างให้ทราบนะครับว่าพอบางโฉมศรีทะลุได้ก็สิงห์บุรีแล้วมาถึงลพบุรีเลยนะครับแต่ปีนี้มันไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะมันเตี้ยกว่านะครับแล้วมันผอมกว่าอย่างที่เห็นในภาพครับ
ครับ อืม ครับครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณชวลิตครับที่มาแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็มาให้ข้อมูลในเรื่องของน้ำในวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ